ซึ่งในเรื่องของการฆ่าสัตว์เป็นอาหารนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะ เพราะว่าบางท่านบางครอบครัวนั้นก็เลี้ยงสัตว์ เพื่อนำมาฆ่าเป็นอาหาร ก็บางทีกินแล้วก็อาจจะไม่สบายใจ กลัวจะเกิดเวรเกิดกรรม หรือลูกหลานบางท่านเองเห็นพ่อแม่ฆ่าสัตว์แล้วนำมาทำเป็นอาหารให้กิน ก็เกิดความคิดว่าจะได้รับบาปกรรมด้วยหรือไม่ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามของคุณผู้ชมเช่นเคย ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามเข้ามาว่า การฆ่าสัตว์เพื่อทำเป็นอาหาร บางท่านเองอาจจะยิงนกตกปลา บางท่านเองอาจจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด หรือเลี้ยงหมู แล้วนะครับเอามาฆ่ากินเป็นอาหาร ก็เกิดความคิดว่าการฆ่าสัตว์เหล่านี้เพื่อหล่อเลี้ยงคนในครอบครัว หรือนำมากินเอง มันจะมีผลวิบากกรรมหรือไม่ มันจะเกิดกรรมหรือไม่ ซึ่งในเรื่องของการฆ่าสัตว์เป็นอาหารนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ส่งมาเยอะ เพราะว่าบางท่านบางครอบครัวนั้นก็เลี้ยงสัตว์ เพื่อนำมาฆ่าเป็นอาหาร ก็บางทีกินแล้วก็อาจจะไม่สบายใจ กลัวจะเกิดเวรเกิดกรรม หรือลูกหลานบางท่านเองเห็นพ่อแม่ฆ่าสัตว์แล้วนำมาทำเป็นอาหารให้กิน ก็เกิดความคิดว่าจะได้รับบาปกรรมด้วยหรือไม่ ซึ่งในเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี้ รวมถึงการฆ่ามนุษย์ด้วยนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ในศีลห้าก็ศีลข้อที่1ในกุศลกรรมบท10ก็อยู่ในการสำรวมกาย ส่วนในอริยมรรคมีองค์8ก็อยู่ในสัมมากัมมันตะ คือการทำการงานชอบนั่นเอง การใช้ชีวิตชอบ ว่าให้เว้นขาดหรือให้ละ หรือมีเจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ แล้วทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าเราไม่ควรไปฆ่าสัตว์อื่น ไม่ควรไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต รวมถึงการฆ่ามนุษย์ด้วยกันนี้ มันจะได้รับผลวิบากกรรมอยู่สองอย่างด้วยกัน นั่นก็คือวิบากกรรมอย่างเบากับวิบากกรรมอย่างหนัก ซึ่งวิบากกรรมอย่างเบาจากการฆ่าสัตว์นี้ ก็จะเป็นไปเพื่อทำให้อายุสั้น ส่วนวิบากกรรมอย่างหนักก็เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย แต่วิบากกรรมจากการฆ่าสัตว์นั้น พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า จะมีด้วยกันอยู่3อย่าง ก็คือมันอาจจะส่งผลทันควัน หรือไม่มันก็อาจจะส่งผลในเวลาต่อมา และถ้ามันไม่ส่งผลในเวลาต่อมา มันก็อาจจะส่งผลในเวลาต่อมาอีกก็เป็นได้ นั่นก็คืออาจจะส่งผลหลังจากที่เราตายไปแล้ว ส่งผลให้เรานั้นไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ ส่วนบางท่านเองเมื่อฆ่าสัตว์หรือฆ่าชีวิตผู้อื่นแล้ว ก็อาจจะได้รับผลทันควัน อย่างเช่นบางคนฆ่าสัตว์ที่มีพิษมาทำเป็นอาหาร ก็ได้รับพิษแล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นถึงแก่ความตาย หรือบางท่านไปล่วงเกินฆ่าคนอื่น ก็ถูกคนอื่นสวนเข้ามาถูกคนอื่นฆ่าตายเช่นเดียวกัน นี่ก็คือการได้รับผลทันควันทำให้อายุสั้นนั่นเอง หรือบางท่านเองก็อาจจะได้รับผลในเวลาต่อมา ซึ่งในเวลาต่อมานี้นะครับ ก็อาจจะ1เดือน 2 เดือน 2 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี หรืออาจจะไม่ได้รับผลเลยในชาตินี้ แต่ไปรับผลในชาติต่อๆไปก็เป็นได้นะครับ แล้วทำอย่างไรเมื่อบ้านของเรา เมื่อครอบครัวของเรา พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือญาติพี่น้องของเรา ยังต้องฆ่าสัตว์เพื่อทำเป็นอาหาร ซึ่งมีพระสูตรหนึ่งนะครับ ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสถึงสามีภรรยาและลูกที่ต้องเดินผ่านทางธุรกันดาร พอเดินทางไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่ผ่านเส้นทางธุรกันดาร ปรากฏว่าอาหารที่เตรียมไปนั้นก็หมด สองผัวเมียก็เกิดความคิดว่า ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ ทั้งสามคนนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอน จึงคิดฆ่าลูกตัวเอง แล้วทำเป็นเนื้อเค็มเนื้อแห้ง เพื่อกินให้เดินผ่านทางธุรกันดารนั้น ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ถามภิกษุทั้งหลายว่า สองผัวเมียนี้จะกินเนื้อลูกตัวเองอย่างอร็ดอร่อยหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายก็ตอบว่าคงจะไม่เป็นเช่นนั้น การที่สองสามีภรรยากินเนื้อลูกตัวเองนี้ ก็คงแค่ต้องการเดินผ่านทางธุรกันดารเท่านั้น ฉันใดก็ฉันนั้น เหมือนพวกเราที่กำลังหลงอยู่ในสังสารวัฏ คือเดินทางอยู่ในทางธุรกันดารนี้ เพื่อผ่านเส้นทางนี้ไปสู่นิพพาน ไปสู่ทางที่ไม่ต้องเกิดอีก สังสารวัฏนี้นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดานี้คือทางทุรกันดารที่พวกเรากำลังเดินทางกันอยู่ฉะนั้นระหว่างทางนี้ แน่นอนจะต้องมีการฆ่ามีการกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร แต่ทุกๆครั้งการที่เราจำเป็นต้องกินสัตว์อื่นเป็นอาหารฆ่าสัตว์อื่นเพื่อมาประทังชีวิตนั้น ก็ให้คิดเสียว่าเรากำลังกินเนื้อลูกตัวเอง เพื่อให้เรานั้นจะได้ลดความบันเทิงลดความเมามันในการกินอาหารนั้นๆแต่กินเนื้อสัตว์เหล่านั้นเพื่อให้เรานั้นมีชีวิตอยู่จะได้เรียนรู้จะได้ศึกษาหนทางที่จะออกจากสังสารวัฏนี้ แต่การวางจิตแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับผลแห่งวิบากกรรม แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เรานั้นไม่มัวเมาอยู่กับการฆ่าสัตว์อื่น หรือการทำร้ายสัตว์อื่นเพื่อความบันเทิงเพื่อความมันเพื่อความสะใจ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องที่จำเป็นที่เราจะต้องไปฆ่าเพื่อเป็นอาหารถ้าเราละเลิกได้ก็ละเลิกเสีย ส่วนหลายๆท่านเองที่ไม่ได้ฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหารแต่ต้องไปซื้อเนื้อสัตว์เพื่อมาทำเป็นอาหาร เช่นหมูไก่หรือปลาตามตลาดต่างๆก็อาจจะเกิดความคิดว่าการที่เราไปซื้อปลาไปซื้อหมูไปซื้อไก่อย่างเนี้ยเราจะได้รับผลวิบากกรรมหรือไม่ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านตรัสในเรื่องของการกินเนื้อสัตว์ที่ทำให้เรานั้นไม่ได้รับผลแห่งวิบากกรรมก็คือเราไม่ได้เห็นเราไม่ได้ยินเราไม่รังเกียจว่าเขาฆ่ามาเพื่อเราเพราะโดยปกติแล้วนะครับเขาก็มีการฆ่าของเขาอยู่แล้วเพียงแต่เราเองไปซื้อสัตว์ที่มันตายไปแล้วเราไม่ได้ไปสั่งฆ่าคุณผู้ชมเองก็สามารถกินได้สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้แต่ถ้าเรานั้นไม่ฆ่าเองแต่ไปชักชวนให้เขาฆ่า หรือไปยินดีเมื่อเห็นเขาฆ่า หรือไปสรรเสริญผู้ที่ฆ่าสัตว์เหล่านั้นอันเนี้ยเราเองก็จะมีส่วนในวิบากกรรมนั้นด้วยก็จะได้รับผลทั้งกรรมหนักและกรรมเบาเช่นเดียวกันครับ แต่ท่านใดหรือครอบครัวใดที่ดูแล้วเราเองจำเป็นจะต้องฆ่าสัตว์เพื่อเป็นอาหารอยู่ยังไม่สามารถลดละหรือเว้นขาดหรือละขาดได้ก็ยังต้องทำอยู่ไม่สามารถที่จะรักษาศีลข้อนี้ได้ในเรื่องของการฆ่าสัตว์ คุณผู้ชมเองก็ไปดูศีลในข้ออื่นๆ อย่างเช่นศีลห้าก็คือ นอกจากเราเองฆ่าสัตว์หนึ่งข้อแล้ว เราเองเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ไหมด้วยอาการแห่งขโมยเราลักทรัพย์ผู้อื่นไหมถ้าเราไม่ได้ลักทรัพย์ไม่เอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้เราก็รักษาศีลข้อ2ได้ เราเป็นผู้ประพฤติผิดในกามไหมถ้าเราไม่เป็นชู้ไม่นอกใจภรรยาไม่นอกใจสามีเราเองก็รักษาศีลข้อที่3ได้ เราเป็นคนพูดโกหกไหม ถ้าเราไม่พูดโกหกเราไม่พูดคำเท็จเราก็รักษาศีลข้อ4ได้ เราเป็นผู้ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทไหมถ้าเราไม่ดื่มเหล้าไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้เราก็รักษาศีลข้อ5ได้ ดังนั้นศีล5ข้อข้อที่1เราอาจจะยังฆ่าสัตว์เพื่อมาทำเป็นอาหารแต่ศีลอีก4ข้อเราก็สามารถรักษาได้คุณผู้ชมก็ไปสำรวมในศีลข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4และข้อที่5ให้มันสมบูรณ์ให้มากที่สุดส่วนศีลข้อที่1ในเรื่องของการฆ่าสัตว์ถ้าวันหน้าเราสามารถที่จะลดละเลิกได้หรือเว้นขาดได้เราเองก็ค่อยสำรวมแล้วทีนี้ศีลทั้ง5ข้อมันก็จะบริบูรณ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมเองก็อย่าประมาท เพราะว่าวิบากกรรมนั้นมันจะส่งผลอยู่3แบบก็คือทันควันเวลาต่อมาและเวลาต่อมาอีกซึ่งเราไม่รู้ว่าการที่เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้น มันจะส่งผลเมื่อไหร่ มันอาจจะส่งผลทันควันเลยก็ได้หรือส่งผลในเวลาต่อมาและเวลาต่อมาอีกซึ่งเราไม่อาจรู้ได้ หลายๆท่านเองที่ยังจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ยังจำเป็นจะต้องเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์เพื่อทำเป็นอาหารอยู่แต่ก็เวลากินก็ให้นึกถึงว่านั่นเป็นเนื้อลูกตัวเอง เราจะได้ไม่กินเนื้อสัตว์เหล่านั้น อย่างมัวเมาอย่างบันเทิงอย่างเมามันหรือสะใจที่ได้กินมันเพราะการวางจิตแบบนั้นก็เป็นการไปเบียดเบียนสัตว์อื่น ซึ่งการเบียดเบียนสัตว์อื่นการคิดเบียดเบียนการทำร้ายการทุบตีให้สัตว์เหล่านั้นทรมานถึงแม้อาจจะไม่ถึงเสียชีวิต แต่ก็อาจจะได้รับวิบากกรรมอย่างเบาด้วย ซึ่งการทรมานการทำร้ายการทุบตีสัตว์ทั้งหลาย ก็จะเป็นไปเพื่อทำให้เป็นโรคมาก แต่ถ้าฆ่าเขาให้ถึงแก่ชีวิตก็จะอายุสั้น แต่บางท่านเองก็อาจจะไม่ถึงกับชีวิตอาจจะชอบทำร้ายชอบทุบตีการทุบตีการทำร้ายนี้รวมถึงมนุษย์ด้วยนะครับซึ่งวิบากกรรมนี้นะครับก็จะเป็นโรคมากเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองก็ต้องระมัดระวัง ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับที่มีความสงสัยในเรื่องที่ต้องฆ่าสัตว์เพื่อทำเป็นอาหารเพราะบางท่านเองก็ไม่สบายใจแต่ก็จำเป็นยังทำอยู่ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ชมได้พินิจพิจารณานะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสำหรับคลิปนี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านสาธุครับ